ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ
จ้าวันนี้
วันนี้พบกับแก๊งสาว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 
มา
ห้าสาวสุดดื้อ อันนี้เล่นอะไรกัน อานิชาเล่นอะไรกัน
เล่นเถอะ
เล่นดิน
เจอดับ
บัตเตอร์ครับบัตเตอร์ครับทำอะไร บัตเตอร์ดื้อเหรอ
อย่าเพิ่งปีด
โอ้บัตเตอร์ดื้อ ใครดื้อที่สุดในเนี้ย ฮะ
นิชา
<laughs> นิชาดื้อที่สุดเหรอ
นิชาทำน้องด้วย
เออไม่ทำหรอก พี่นิชาไม่ได้ตั้งใจ
ว่าหนูใจนี้นิชา
ใครดื้อที่สุดในเนี้ย บอกมาก่อน
นิชาเฮ้ยบัตเตอร์อย่าเพิ่งปิด
ว้าย อ่าบัตเตอร์อย่าเพิ่งปิดโอเค
มันยังไม่เต็มเลยไม่ไม่เออแล้วใส่ตรงรูกันนะ
อุ้ยบัตเตอร์บัตเตอร์ดูเครื่องบินข้างบนบนหัวเลย
ไม่
บนหัวเลย ว้าว
เราใส่ตรงรูเลยได้ไหม
มีเครื่องบินบนหัวเลย
โอเคโอเคไหม
ลำใหญ่ไหมลูก ใหญ่ เครื่องบินจะไปไหนลูก
ไม่เอา
โอ้โหดอนเมืองอืม
ยิงฟ้า อันนี้
โอ้มันไปแล้ว
ฝนเทลงมาให้หนู
นั่นแหละพี่อิงมันเข้าตา เพราะว่าฝนเทลงมานั่นแหละ อืม มันเข้าตาเนี่ย
พอแล้วปิด
อย่าขยี้อย่าขยี้
พี่อย่าทำบ้านหนูพัง จ้าหนู
อืม
บ้านกองทราย
นี้อยู่ในสวนนะคะ ไม่ได้อยู่ใน
บ้านทรายบ้านทราย บ้านกองทราย
อันนี้ไม่ได้อยู่ในศาล อยู่ในสวน
บ้านกอง ฮารี่นี่ไปทำอะไรน่ะ
ให้น้องเล่นด้วยพี่นิชา ให้น้องเล่นด้วยค่ะ
ให้พี่เล่นด้วยสินิชา นิชาจะเก็บพ่อบ้านไม่ได้ใช่ไหมเพราะเขาไม่ให้เก็บ no ปุ้ง ปุ้ง ใส่ไหม
เดี๋ยวเจอดาวกระจาย
ใส่ไหมจบใส่ไหมจบ
สนุกไหมลูก เล่นดินสนุกไหม เอ้า เข้าตาตัวเองเนี่ยแหละ ใครเขาโยนดิน เจ็บไหม <laughs> หน้าแบบมอมมาก เอาไปเล่นไปเตะบอลกับพี่ปะ เตะบอลกับพี่นะ เออ
โอ้ ปุ้งปุ้ง
ไปทางรถอู้ อ่าโอเค วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เลยมาออกมาเล่นสวนนะคะ
น้อง น้องน้องหยุดค่ะ
อุกกาบาตกำลังมา อุกกา อุกกาบาตกำลังมา
โอ้ เฮ้ยระเบิดยัง ระเบิดอัดด้านเลย
เออ อุกกาบาตมาแล้วมาทับ มาทับบ้านหลังนี้ ไอ้พังไปเลย เออ
ทำไม ทำไมมันยากนิชา
อย่าดึง อย่าดึง อย่าดึงน้อง อย่าดึงของนิชาไม่เอากล่องนิชานะ เล่นด้วยกันได้แต่อย่าดึง
แต่นิชาดึงมากกว่า
อ่าก็ของน้องน่ะ
อ้าวขอโทษค่ะพี่
บัตเตอร์ดินจะโดนตาหยุด
ไม่ มีเดอะโบ ปัดด้วย นิชาย้ายบ้านใช่ไหม ย้ายบ้านไหมย้ายบ้านก้อนหินไหม
ไปไปก้อนหินไปไปไปก้อนหินกันไป
นี่ไงบ้านก้อนหิน
อ่าบายบายก่อนบาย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 ไปบ้านก้อนหินกันก่อน
บ้านก้อนหินไม่ใช่ก้อนหิน
ไปบายบาย
บ้านก้อนหิน
ไปไปบ้านก้อนหินไปบายบายด้วยอ่ะ
ไอ้
บายบาย
มาบ้านก้อนหินแล้วเธอมาบ้านก้อนหินแล้วสิเราจะย้ายบ้านแล้วนะ
อ่ะบาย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 บัตเตอร์ก่อน
อันนี้คือกุญแจ
นั่งลงสินั่งลงเวลาใส่อ่ะใส่ไม่ได้นั่งลงเออ
บ้าน อันนี้คือกุญแจ
บัตเตอร์ไปล้างหน้าล้างตาไหม
กูยังไม่ได้เซฟเลยนะ อะไรมึงตีแล้ว
โอเค
เอาใจออก
นี้ลากันไปด้วยบ้านก้อนหินนะครับบ๊ายบายฝาก กด subscribe กดติดตามให้น้องบัตด้วยนะครับ เพจบัตจอมแล่นครับ